เป็นอันโตที่เฮาตอนข้างน้ำอิดตำบ่อเลยเนาะตัวนี้มันหักก็เกิดจากลมพัดเนาะแล้วมันตามไปตามมาเรือไว้นี่ก็ปล่อยมันเนาะเป็นทาเล็กให้มันเลย <laughs> ไปปลูกแบบนี้เลยเนาะใส่ดินมีอันโตที่เฮาเคยอัดคลิปลงหัน โดยอันที่การที่ว่าเฮาตอนเอาเนาะตอนเอาเห็ดใส่กับ งากิ่งงาที่มันออกจากลำมันน่ะเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ คือตายเลยตัวนี้นี่ออกงาแล้ว รอดตัว ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ติดนี่เนาะพอมันแตก ไผ่กิมซุงนี่ปลูกบ่ยากไผ่กิมซุงตัวนั้นเขาสิปลูกใช่เนาะบัดนี้ต้องใช้ดุก ข้างคันชนะตัวนี้เนาะ สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้ผมช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮา จะมาให้เบิ่งเนาะตัวที่ว่าเฮาเคย ตอนอ่านไผ่กิมซุงในเมื่อก่อนนี่เนาะก็มัน ตัวนี้มันเป็นอันตัวที่เฮาตอนข้างน้ำอิดตำบ่อเลยเนาะ ตัวที่ว่าค่อยเคยตอนนั้น เฮามาเบิ่งเนาะอันตัวที่เฮาประสบผลสำเร็จเนาะ นี่เนาะมันแตกหากถือว่าลายเนาะซั่นนี่เนาะแล้วก็หากแก่แล้ว เหมาะแก่การเอาไปปลูกเนาะ เฮาตอนเฮาก็ตัดเนาะนี่เนาะมันก็แตกออก ส่วนงาตัวนี้มันหักก็เกิดจากลมพัดเนาะแล้วมันตามไปตามมา เนาะเรือลูกรับเฟอร์ ลูกทับเปิลเนาะ ลูกเม็กนี่ ตัวที่เฮายิงติดเนาะแต่มันก็ เรือไว้นี่ก็ปล่อยมันเนาะเป็นทาเล็กให้มันเลย <laughs> นี่เนาะเขาก็เลื่อยออก แล้วก็ออกหากเขาจะนำไปปลูกแบบนี้เลยเนาะใส่ดินเลย แต่เขาก็จะมาแกะให้ ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะว่ามันได้แท้บ่ที่เราเคยเฮ็ดเนาะ แล้วจะจะสรุปให้ว่าเออได้แท้เนาะ เราเฮ็ดเราบ่ได้ใส่หยังก็ออกเนาะเพราะคันไผ่กิมซุงนี่มันจะง่ายเพิ่นว่า ไผเฮ็ดก็ได้เนาะ วันนี้เราจะนำตัวนี้เนาะไปปลูก แล้วก็มีอันโตที่เราเคยอัดคลิปลงหัน สองสามอันเราก็เอาไปปลูกแล้วเจ้าในเราจะพาไปเบิ่งเนาะ ติดตามกันต่อไปวันนี้เราจะไปเริ่มไปนาดงเลยเนาะวันที่เราไปปลูกนั่นโอเค อ่าโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเนาะเนาะก็ปลูก นี่ ก็กล้วยแล้วก็ก็ไผ่เนาะ แล้วก็มีอ้อยเนาะสองต้น เราจะไปครับเดินทางมานาดงเลยเนาะ
ไปนะ บอกว่าอยากไปเจอไปบอกใจ ความเป็นจาง มาต้องมาเลือกการน้ำ
ไอ้เนาะทุกคนเขาก็หาใกล้บ้านที่โคตรมาหน่อยหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังขับรถเนาะ นี่เนาะเข้าหน้าบ้านเฮากับประมาณนี้เนาะเข้าหน้าบ้านมีหญ้ามีข้าวผสมชมกันไปเนาะ นี่ก็แม่ดงที่โคตรนี่เนาะ โอ้นกนกนก ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้ อาจับ ลองไปกล้วยบังเด้อยังทาง ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่วันละคำตาย ป่าเงาะป่าบ้าใบ บอกว่า คงดกกานาน้อง โอเคนะทุกคนตอนนี้เรามาฮอดหน้าดงเขาเลยเนาะ เนี่ยมาบ่อนที่ว่าเขาเคยมาปลูกต้นไม้ใช่เนาะนี่ก็กล้วย ก็ไผ่ ก็ไผ่ตัวนี้แม่นเขาปลูกโดยอันที่การที่ว่าเขาตอนเอาเนาะตอนเอาเห็ดใส่กับ ตกน้ำ สำหรับตัวนี้แม่นเขาตัดเอาอัน งากิ่งงาที่มันออกจากลำมันเนาะมาปลูก
เจ้าบินเจ้ยเจ็บมี
ส่วนตัวนี้ก็คือกันเนาะทุกคนเนาะ ตัดเอางามันยังมันมาปลูกเลยเดี๋ยวมันกำลังเริ่มแตกออกแล้ว เนาะเห็นบ่เห็นบ่ เนาะ ส่วนตัวนี้รอดบ่เนาะ อืม ก็บ่รอดก็ทาเบิ่งเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> คือตายเลยตัวนี้
ไอ้มัว มัว
อืม
แล้วก็มาเขียบจะได้รอดบ่เนาะ
ก็มาเขียบนี่บ่ทงสิรอดน้ำบวมบวมน้ำ อืมตอนนี้ก็ติดแล้วเนาะ นี่ออกงาแล้ว รอดตัวนี้ โกมาเขียบนี่อ้อยช่อย <laughs> มีแต่น้ำบ่ได้บ่เป็นหยังเนาะปลูกใหม่ ตัวนี้ก็ ติดแล้วเนาะทุกคน มาเบิ่งทางนี้ นี่เนาะทางนี้ก็ติดแล้วนี่ แตกงาแล้ว ตัวนี้ก็ติดแล้วยังเขียวอยู่
ทางก็ติดแล้ว
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ดิ เออตัวนี้ก็ติดนี่เนาะพอมันแตก ไผ่กิมซุงนี่ปลูกบ่ยากเนาะทุกคนเนาะตัดเอางามาปลูกยังติด เดี๋ยวตัวนี้เฮาตอนมานี่ก็ติดเนาะ ยังเหลือต้นหนึ่งเอามาปลูกเขาก็จะมาปลูกก็กล้วยใส่แต่ละ บอนที่ว่ามีกอไผ่อยู่ต้นที่ยังบ่มีกอกล้วยเนาะนี่นี่นี่เขาจะปลูกกอกล้วยกกหนึ่งแล้วกกหนึ่ง แล้วก็เบิดเนาะและส่วน กอไผ่กิมซุงตัวนั้นเขาจะปลูกใส่เนาะบัดนี้ปลูกใส่ดุก
ใกล้ก็กล้วยตัว ตัวตัวบ่อยมันสิตายเออเด้ จะ
บ่เขาจะปลูกอยู่นี่ นี่ปลูกอยู่ข้างคันธนาตัวนี้เนาะโอเคเนาะบัดนี้จะเริ่มขุดคุมปลูกกันเลยเนาะ โอเคเนาะเอาเริ่มปลูกเลยเด้อทุกคนบัดนี้ เขาจะปลูกกับซี่เลยเนาะ จะใช้ดินคูดเอาเนาะเพราะว่า เป็นยามฝนเนี่ย จะบริถมลงเลิกเนาะ เนาะแล้วกกหนึ่งเนาะทุกคนมันกกกลับไปเลยแบบ กกนี่จะใหญ่เนี่ยนะทุกคนเนาะ พอเป็นหัก ออกมาจาก ใต้จากต้นไม้ลายเนาะ แล้วเราทุกคนวันนี้ครับปลูกต้นกล้วยกัน จะมาปลูกก็ไผ่นะวันนี้เนาะทุกคน ส่วนก็ไผ่ก็ที่เขาอันตอนเขาจะ ปลูก บอนนี่เนาะ บางคนอาจจะแปลกเด้อว่าเป็นหยังเขาก็บ่ใส่ฝุ่น เขาบ่มีก็บ่พาใส่เนาะทุกคนเนาะ มาใส่ตามหลังก็ได้แต่ว่าดีบ่ก็บ่ดีเนาะ เขาควร มาพร้อมกันเลย แต่เขาบ่มีก็ปลูกไว้ก่อนเนาะ เนาะเอาปลูก ชุบ ร้อย ดินถมเนาะ จะได้มีหญ้าก็เอาลงหลุมนี่เนาะ มันก็เป็นดินโป่งเปงดินมีแต่อากาศเนาะต่างในมันบ่แน่น ถ้าเป็นทั้งเทิงกับสีเฮาก็บ่ควรเอาใส่เนาะ เอาจะเอา หญ้าออกก่อน เดี๋ยว หญ้ามาเนาะ
หมด
อืม สำเร็จเนาะทุกคนวันนี้เราจะมาล้างมือล้างตีนก่อน แล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพื่อนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะ เป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปของเราแล้วก็ เพื่อบ่พลาดกดกระดิ่งเนาะ อัปเดตคลิปใหม่เรื่อยๆนะสำหรับของเราสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย